สวัสดีครับผมช่างวัน Chowan Channel นะครับก็มาเจอกันอีกเช่นเคยทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับก็วันนี้ผมมี คล้ายๆเหล็กกล่องนะครับเหล็กกล่องเล็กๆนะครับเหล็กกล่องนี้เหมือน เหล็กกล่องประมาณนิ้วนึงนะครับนิ้วคูณคูณครึ่งนิ้วนะครับเดี๋ยวเรา มาลองทดลองวัดกันดูนะครับว่าความหนามันเท่าไหร่แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้นะครับมาทดลองเชื่อมเดินแนวดูให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะทะลุหรือมันจะไม่ทะลุนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูก่อนเลยดีกว่านะครับ อันนี้เหล็กหนานะครับเหล็กหนา หนาประมาณ set zero ก่อนนะครับ set zero แล้วก็เดี๋ยวลองวัดดูนะครับเดี๋ยวดู ศูนย์จุดแปด มิลนะครับอันนี้เป็น ศูนย์จุดแปด มิลก็เดี๋ยวเรามา ทดลองเชื่อมดูนะครับว่าผมเชื่อมเดินแนวแล้วมันจะทะลุหรือมันจะไม่ทะลุนะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันครับ ไปดูกันเลย อันนี้นะครับหลังจากที่ผมทดลองเชื่อมเดินแนวดูนะครับเหล็กบาง ใช้เวอร์เนียวัดนะครับประมาณ ศูนย์จุดแปด มิลนะครับแล้วก็ผมใช้ลวดเชื่อม ลวดเชื่อมสองมิลนะครับเอามาเชื่อมเดินแนวนะครับเชื่อมเดินแนวนะครับก็เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับว่า แนวมันจะเป็นยังไงนะครับก็ดูนะครับ แนวแรกที่ผมเดินนะครับแนวแรกที่เดินนะครับ ก็ ชิ้นงานมันยังไม่ร้อนนะครับชิ้นงานมันยังไม่ร้อนมันก็สามารถที่จะเดินแล้วก็เป็นแนวนูนขึ้นมาได้นะครับ นะครับก็ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็แนวที่สองเนี่ยชิ้นงานมันเริ่มร้อนแล้วพอชิ้นงานมันเริ่มร้อนเนี่ยเราเราเชื่อมไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันจะ แนวเชื่อมอ่ะมันจะไม่นูนเหมือนแนวแรกนะครับมันจะไม่นูนเหมือนแนวแรกมันจะเรียบไปกับชิ้นงาน นะครับ แต่ก็สามารถที่จะเดินได้ตามปกตินะครับ ก็คือถ้าแต่ถ้าเกิดอยากให้เหมือนแนวแรกเนี่ยก็คือต้องควรจะให้ชิ้นงานเนี่ยมันเย็นตัวลงก่อนแล้วก็ค่อยเริ่มเชื่อมใหม่นะครับ เทคนิคนะครับเทคนิค เทคนิคนะครับก็ผมใช้ลวดเชื่อม สองจุดศูนย์ มิล สำหรับเชื่อมเดินแนวตัวนี้นะครับผมใช้เครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์ ผมปรับไฟอยู่ที่ ห้าสิบแอมป์นะครับห้าสิบแอมป์ปกติเนี่ย ลวดเชื่อม หนึ่งมิลเนี่ยผมจะเอาไปคูณสี่สิบ ถ้าสองมิลเนี่ยผมจะ ปรับประมาณแปดสิบ นะครับแต่เนี้ยเราเชื่อมเหล็กบางนะครับเราเชื่อมเหล็กบางเราก็เลยปรับลงมาให้มันอยู่ใน range อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบนะครับก็ไม่ให้มันแรงมากเกินไปไม่ให้มันเบาเกินไปนะครับแล้วก็ เริ่มเชื่อมเนี่ยเวลาเริ่มเชื่อมก็สะกิด สะกิดให้ สะกิดให้ระยะอาร์คมันชิดนะครับให้ระยะอาร์คมันชิด ให้ระยะอาร์คมันชิดเดินให้เร็วนะครับ จี้ลวดให้ชิดแล้วก็เดินให้เร็วนะครับ จี้ให้ชิดเดินให้เร็วจี้ให้ชิดเดินให้เร็วนะครับก็ประมาณนี้ก็จะสามารถ เชื่อมเดินแนวเหล็กบางได้แล้วนะครับ ก็วันนี้มาทดลองเชื่อมให้เพื่อนๆน้องๆได้ดูเพียงเท่านี้นะครับก็ อย่าลืมกดติดตามกด See First กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาด เวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับก็วันนี้ผมช่างวัน Chowanchannel ลาไปก่อนสวัสดีครับ